เธอทุกวันนี้คือค่าครองชีพแพงมาก แต่เชื่อไหมว่าถ้าเราเนี่ยชำระค่าน้ำมันผ่านบัตรเครดิตเนี่ยบางใบเนี่ยทำให้เราจ่ายค่าน้ำมันถูกลงได้ด้วย มีบัตรอะไรบ้างวันนี้เก็บเล่าให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิชน Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของเก็บด้วยนะคะ มาค่ะทุกคนถ้าพูดถึงนะคะในปี 2023 แบบนี้นะคะทุกคนเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าค่าครองชีพเนี่ยมันก็ค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าอาหารทุกอย่างก็ปรับตัวขึ้นหมดเลยนะคะทุกคนดังนั้นนะคะ วันนี้เก็บก็จะมีการรวบรวมนะคะ บัตรเครดิตนะคะ ที่แก๊ปเนี่ยใช้ในการเติมน้ำมันนะคะ ทุกคนแล้วเขาจะได้ cashback กลับมานั่นเองนะคะ ซึ่งพูดง่ายเลยก็คือเราจ่ายค่าน้ำมันถูกลงไปเองนั่นเองค่ะ ซึ่งแกต้องบอกว่าบัตรเครดิตที่แกมารีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นเพียงบัตรเครดิตนะคะที่แกใช้ส่วนตัว แล้วมีความรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเข้าท่าดีนะคะ แล้วก็ชอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยก็จะมีแบบบัตรเครดิต cashback จากค่าน้ำมันหลายค่ายหลายแบรนด์มากๆเลยนะทุกคนหลายธนาคารเขาก็จะมีออกโปรโมชั่นตัวนี้มานะคะ ทั้งคืน 1%บ้าง 2%บ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยแก๊ปจะเลือกคัดเอาเฉพาะธนาคารนะคะ ที่เขา cashback ค่าน้ำมันมาให้ 3% นะคะทุกคน เพราะว่าอัตราการคืน cashback 3%เนี่ยค่อนข้างเห็นน้ำเห็นเนื้อนิดนึงนะคะทุกคน จะมีบัตรอะไรกันบ้างวันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งธนาคารแรกที่แก๊ปจะพูดถึงวันนี้นะคะ ก็เป็นของแบงก์กรุงศรีนั่นเองค่ะทุกคน ใบแรกนี้นะคะจะเป็นของ Krungsri signature นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีความเลิศตรงที่ว่าเขาจะสามารถ cashback คืนนะคะ การเติมน้ำมันได้ที่สถานีบางจากนะคะ ทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับปั๊มบางจากนะคะ ทุกคนก็ไปลองดูนะคะ ตัว Krungsri signature ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะมีการ cashback คืน 3% นะคะ โดยเงื่อนไขการคืน 3% ของเขานะคะ ก็คือคืน 3% ทุกๆ 800 บาทนะคะทุกคน ซึ่งสูงสุดต่อ 1 รอบบิลเนี่ยก็จะประมาณ 4,800 บาทนะคะทุกคน นั่นก็คือการคืนนะคะ ประมาณ 6 ครั้งนะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับบางจากเลยนะคะ ก็ต้อง Krungsri signature ค่ะ และบัตรใบต่อไปนะคะ ทุกคนก็ยังเป็นของเครือกรุงศรีนะคะ ทุกคนนั่นก็คือบัตรนี่เลยค่ะ Krungsri Lotus Beyond นะคะ ทุกคนต้องบอกว่าตัวบัตรกรุงศรีตัวนี้นะคะ เขานะคะจะมีการ cashback คืนนะคะ กับปั๊มเอสโซนะคะทุกคนซึ่งเป็นปั๊มโปรดของแก๊ปเลยนะคะ ใครที่เป็นแฟนคลับเอสโซนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าโอ้เราชื่นชอบน้ำมันเอสโซมันดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีตัวนี้เลยนะคะ เป็นบัตร Krungsri โลตัสนะคะ Beyond นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการ cashback คืน 3% เหมือนกันนะคะทุกคน โดยที่ต่อหนึ่งยอดการใช้นะคะ ต้องไม่เกิน 1,000 บาทนะคะ 3% ที่เขาจะคืน แล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยกำหนดประมาณ 6 ครั้งต่อ 1 รอบบิลเท่านั้นค่ะ เรียกว่าก็เป็นอีกบัตรตัวหนึ่งของกรุงศรีนะคะทุกคน ใครที่ชอบเอสโซนะคะ ก็ต้องมาที่ตัวโลตัสเลยค่ะ มาที่บัตรตัวต่อไปนะคะทุกคนนั่นก็คือบัตรธนาคารกรุงเทพ platinum leader นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งบัตรธนาคารกรุงเทพตัวนี้นะคะเขาก็เป็นอีกหนึ่งบัตรนะคะ ที่จะได้ cashback คืน 3% เหมือนกันเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเขาจะคืนได้ 3 ปั๊มเลยนะคะ นั่นก็คือบางจากนะคะ Caltex แล้วก็เอสโซนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่ง 3 ปั๊มนี้นะคะเขาก็จะคืน 3% เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยอดใช้เนี่ยอยู่ที่ 800 บาท ซึ่งยอดคืน 3% ของธนาคารกรุงเทพนะคะ เขาจะคืนยอดทุก ๆ 800 บาทนะคะ ก็จะได้คืน 3%แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือใช้ 6 ครั้งนะคะทุกคนต่อ 1 รอบบินเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่เติมอยู่ 3 ปั๊มนี้นะคะ บางจาก Caltex แล้วก็เอสโซนะคะ บัตรของธนาคารกรุงเทพ Platinum Leader ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่เขาจะมีการคืน cashback 3%ให้ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ที่แก๊ปจะรีวิวให้ฟังวันนี้ต้องบอกว่าเป็นใบที่แก๊ปรู้สึกว่าเขาคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะทุกคนนางเติมได้ทุกปั๊มเลยนะคะ แล้วก็จะ cashback คืน 3% เหมือนกันหมดเลยนะคะ โดยยอด 800 บาทเหมือนกัน นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตร Citi Mercedes นะคะทุกคนต้องบอกว่าบัตรตัวนี้นะคะ ชื่อเขาก็บอกเลยนะคะว่าเป็น Citi Mercedes นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาออกแบบมานะคะ เพื่อสำหรับการใช้สำหรับคนที่รักรถเลยนะคะ ทุกคนต้องบอกว่าบัตรตัวนี้เนี่ยความเด่นของเขานะคะ ที่เหนือกว่าบัตรตัวอื่นก็คือ ไม่ว่าเราจะเป็นปั๊มไหนก็ตามนะคะ ทุกคนถ้าเป็นสถานีปั๊มน้ำมันในประเทศนะคะ บางจากปตทเอสโซคาวเทค PT หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นสถานีน้ำมันเนี่ยเขาจะ cashback หมดเลยนะคะทุกคน 3%นะคะ โดยยอดใช้เนี่ยอยู่ที่ 800 บาทขึ้นไป และสูงสุดนะคะ ครอบคลุมประมาณ 4,800 บาทนะคะ หรือก็ประมาณ 6 ครั้งนะคะ ต่อ 1 รอบบินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่แกชอบที่สุดก็คือเขาไม่มีการระบุตัวปั๊มเลยนะคะ ทุกคนเรียกว่าสำหรับสายขับรถนะคะ ไม่ว่าคุณจะขับไปที่ไหนเจอปั๊มอะไรเนี่ย ถ้าคุณถือบัตร Citi Mercedes เนี่ย คุณก็สามารถแบบรูดได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ cashback 3%คืนทุกปั๊มเลยค่ะ และนี่ก็คือบัตรเครดิต 4 ใบนะคะ ที่แกมองว่า โอ้โห cashback ปั๊มน้ำมันเนี่ย คุ้มสุดๆ ไปเลย แล้วเพื่อนๆ ล่ะคะ ใช้บัตรเครดิตตัวไหนบ้างในการ cashback อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแกด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มีบัตร cashback นะคะ เวลาเติมน้ำมันแบบนี้นะคะ แล้วแกยังไม่ได้รีวิว ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะเผื่อเจอบัตรคุ้มๆขึ้นมา ก็มาแชร์กันนะทุกคน
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave.